ตกมาถึงปี 2005 หมู่ประชาเป็นอันต่างเดนอสังมาใหญ่ยังเขาเล่งเป่าสู่ตาราง ยาสุภากันนี้ให้วัดห่างไปสู่ตารางใหญ่แออัดเด้อ ให้พากันเข้าวัดฟังธรรมะพุทธโคดมเจ้า ยาสุมั่วเมาแน่นมั่วเมากุมกำมอมหลายท้อนให้ได้หาตอนสินพระธรรมไว้เว้นแย่ง ยาสุลืมหีดเข้าตามฝรั่งเขาหลายจากว่าเขาว่ายังหักพากันไปแอแอนฟอน ส่วนว่าเพลงไทยแท้หมอลำเทศแหล่เฮ้าแต่กี่เก่าสังสีมาเพมังมาล่างมวนเป่าได้แท้เด นี่สักกลาดเป็นภาษาอีสาน ก่อนอื่นอาตมาภาพ ในนามตัวแทนคณะสงฆ์ ตัวแทนหลวงพ่อพระครูประจักษ์ท่านเจ้าอาวาสตัวแทนหลวงพ่อพระครู ตัวแทนคณะสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ ก็ ต้องใคร่ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าภาพ ที่ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก เรียกว่าเป็นบุพการี บุคคลอันเป็นที่รักในที่นี้ก็คือ มารดา มารดาผู้ สูญเสียไป ล่วงลับดับขันธ์กำลังจะมีการสลายธาตุขันธ์ในวันนี้ ซึ่งธรรมดาเนาะโยมเนาะ อันพระนี่บ่ค่อยอยากเทศงานจังสี่ปันใด มันเป็นงานเสียใจ มันเป็นงานเสียใจไหม ศพแล้วศพเล่า เลี้ยงแถวไปทีละคนทีละคน แต่ก่อนโยมแม่ค่ำแล้วก็นั่งอยู่นี่ล่ะ นี่นั่งหม่องโยมแม่นั่งอยู่นี่ล่ะ ไผละสิต่อคิวเป็นผู้ต่อไป บ่มีไผยกมือเลยนะ ยังห่วงอยู่ ยังห่วงลูกหลาน ศพแล้วศพเล่า อาตมาอาจารย์มหาหน่อยมาเทศ กสลับ ศพนี่มาเทศ ศพต่อไปกะหลวงพ่อพระครูหลวงพ่อพระครูโดนโดนมาเทศ สลับกันไปสลับกันมาพระสงฆ์ผู้แสดงธรรม อันพระนี่บ่ได้ม่วนใจกับการเทศงานศพเด้ มันเป็นงานสงสารโยม ทราบข่าวว่าลูกหลานอีกหลายคนอยู่ต่างประเทศติดโควิดบ่ได้มา เจ้าแม่มเจ้าหนุ่ยมหานี่ มหาเรื่องเนี่ย บ่ได้มาติดโควิด เป็นที่น่าสงสารลูกหลาน ก็อยากเห็นหน้าแม่เป็นเทื่อสุดท้าย ก่อนที่สิเอาศพเพิ่นเผาจูดจีไปเนี่ย ไผก็อยากเห็นหน้า พ่อหน้าแม่เป็นเทื่อสุดท้าย แต่ว่าวาสนาเฮา ให้ได้เห็นกันซ้ำนี้ แต่บุญใหญ่ก็มีลูกหลานที่อยู่ต่างประเทศอีกหลายคน ไม่มีโอกาสได้มา สลายร่างเผาจูดเพิ่นก็บ่เป็นหยัง ก็ยังมีงานใหญ่ ให้โควิดออกไปเมื่อ 100% ก็ค่อยเฮ็ดบุญใหญ่กันทีเดียว มื้อนี้เฮาทำตามหน้าที่ของ พุทธศาสนิกชนเด้ คันว่าคนตายบ่เผาเนี่ยสิเฮ็ดจังใดนะ ต้องเผาหนึ่งก็จะส่งกลิ่นเหม็นก็จะทำให้คนอยู่ลำบากฉะนั้นเมื่อใครตายไปเนี่ยต้องเผา อันคนจนแน่ก็อยู่2 มื้อ 1 คืน คนรวยแน่ขึ้นมาก็อยู่3 คืน รวยมากนี่เก็บไว้7 วันสวด7 มื้อ 15 มื้อ แต่อินเดียเพิ่นบังคับให้เผาภายใน24 ชั่วโมงเด้ ตายปั๊บนี่จ้างคนมาห้องไห้ ตายปั๊บนี่จ้างคนมาห้องไห้ มีบริษัทรับจ้างร้องไห้ในงานศพ แบกศพผ่านตลาดตะลี่ผ่านทุ่งไร่ทุ่งนา ภายใน1 วันต้องเผาให้ได้ ลูกผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ไปเผา พ่อเผาแม่ ผู้หญิงบ่มีสิทธิ์ได้ตอนเผา นี่ประเทศไทยเฮานี่ ชาวพุทธในไทยนี่มีโอกาสดีมากได้โยม ลูกสาวมีสิทธิ์ได้ร่วมงานพิธีการเผาแบบนี้แต่อินเดียนี่ อนุญาตให้แต่ลูกชาย ไปเผา ทิ่มลงแม่น้ำคงคา นี่โยมนั่งอยู่นี่โอกาสดีเป็นคนไทย ขอให้โยมรักประเทศไทยให้มากๆชาวพุทธในเมืองไทยนี่มีโอกาสดีที่สุดกับการจัดงานศพงานบุญอย่างนี้พร้อมอกพร้อมใจกัน แต่บ้านเขาน่ะคนมันหลาย เขาจึงตีตางว่าตายต้องรีบเผาใน1 วันเพราะคนมันตายเยอะนะอินเดียเป็นจังซี่ ท่านบอกเอาไว้ว่า ความจริงนั่นคนเราเกิดมานั้นต้องตายนี่เป็นความจริง นี่นั่งอยู่นี่นี่ อันว่าความกายนี่ตายนี่มันแขนข้อสู่บาดยางมันบัดตามอ่อยต่อยตามกลอยู่คือเงา นอนมันก็นอนน้ำเด้เงานี่ ยางกับยางน้ำ กินข้าวนี่มันกินข้าวด้วย ความตายคือเงา เจ้าสิเฮ็ดจังใด ก็ต้องตาย ไม่มีใครนี่หลีกพ้นจากความเป็นความตายนี่ไปได้ อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีหรือจนก็ต้องตายกลายเป็นผีแม้จะแสนรักจะแสนห่วงก็ห่างทันที ไม่วันนี้วันหน้าช้าหรือเร็ว นี่ เวลามางานศพแบบนี้นี่เพิ่นว่ามาให้คิดถึงเจ้าของ โยมแม่ค่ำนี่ เป็นครู จบปริญญาแล้ว ได้ใบปริญญาแล้วเด้นี่ เรียกว่าปริญญาแห่งความตาย แต่เฮายังบ่ทันได้ได้เด้อย่ายิ้มเด้ ได้สุคนนั่นล่ะ ไม่อยากได้ก็ต้องได้ เพิ่นเป็นครู เอาคนตายนั้นเป็นครู คุณแม่นอนอยู่เทิงปุ่น ส่วนพวกเราคนอยู่นี่เป็นนักเรียน นี่มีแต่นักเรียนได้เนี่ย คนตายนั่นเป็นครู คนอยู่นั่นเป็นนักเรียน นี่มีแต่นักเรียน เรายังเรียนไม่จบ ทุกคนต้องจบรับปริญญาใบสุดท้ายของชีวิตคือใบมรณะ บ่ได้รับจอย ลูกหลานไปรับแทน เพราะเมื่อตายไปแล้วใบมรณะปริญญาจึงออกมาตามหลัง บ่มีสิทธิ์เลือกกะโลงศพได้ว่าเอางามปันใด ไม่มีสิทธิ์เลือกดอกไม้ ว่างามขนาดไหนลูกหลานเป็นผู้หาผู้จัดแจงให้ ความรักความคิดถึงห่วงหาอาทรของลูกหลาน มีหน่อยมีหลายปันไหน ดูที่การจัดงาน แต่คนมางานศพนี่บอกไม่ได้ สมัยก่อนบอกได้อยู่คนมาหลายก็คือบุญหลายคนมาหน่อยก็คือบุญหน่อย แต่สมัยนี้มันเปลี่ยนไป คนเฮามีการมีงานหาอยู่หากิน บางทีก็ไม่มีโอกาสได้มางานศพอย่างนี้ แต่ว่าคนมางานศพนี่เป็นคนมีบุญมีอานิสงส์เนี่ยอย่างน้อยได้ทบทวนว่ากูตายแท้ๆละ เครียดกันมาปันใด มาถึงงานศพ มันจะปลงโดยอัตโนมัติ เครียดจนบ่ยอมยางผ่านหน้าบ้านเครียดจนว่าบ่ยอมยางผ่านหน้ากันไหม แต่สุดท้ายตายต้องวาง ต้องวางเด้ ความตายเป็นจุดสุดท้ายที่เราต้องเจอเหมือนกับเขา มันนั่งอยู่เนี่ย อโหสิกรรมกับโยมแม่ เคยเว้าเคยอิหยังบ่ถือตาต้องใจกันสุดท้ายความตายจะทำให้เรารักกันโดยอัตโนมัติ ลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่เข้าใจกัน แต่สุดท้ายต้องเข้าใจกันโดยอัตโนมัติเมื่อมีงานศพเกิดขึ้น นี่เรามาอย่างนี้ เมื่อนึกถึงความตายสบายนักมันหักรักหักหลงในสงสารบรรเทาความมืดมนอนธการ ให้ห้าวหาญหายสะดุ้งไม่ต้องกลัว อย่าย่านความตาย เพิ่นว่าให้ย่าน เพิ่นให้นึกถึงความตายเสมอเด้ ตื่นเช้ามาโยม กระจกส่องหน้าปุ๊บ <sighs> ต้องตาย กล้าเว้าบ่โอ้ยบ่กล้าเว้าดอกมาหาหน่อยบอกกะซ้ำว่าแซงเจ้าของ มื้อนี้เกิดตายเฮ็ดจังได๋เอาตายก็ตายบ่เหลือดอกบ่เว้าก็ตาย เที่ยงมาก็ <sighs> ต้องตาย มันสิได้ปลง มันสิได้บ่ต้องหอบ บางทีนี่ถ้ารู้ว่าตัวเองต้องตายแล้วมันบ่อยากได้หยังเด้ ลองป่วยเบิ่งอ่ะป่วยสิเป็นสิตายโว้ยบ่อยากได้หยังทิ่มหมด ทิ่มหมด ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพิ่นว่าความตายนี่ นะ มันยังห่วงยังอะไรอยู่ทุกที่ไม่อยากตายเพราะยังห่วงเนาะ ถ้าเป็นข่อยข่อยห่วงอย่างเอ้าข่อยห่วงวัดสวนธรรมวารีอย่างมันบ่แล้ว ข่อยย่านเจ้าอาละวาดมาอยู่แท่นข่อยนี่ย่านบ่เก่งย่านวัดไปบ่รอด ข่อยย่านบ่มีคนเลี้ยงลูกเน้นให้ข่อย ข่อยย่านโยมบ่ไปส่งเขาเน้นหน่อยข่อยย่านอดเขา ย่านเฮ็ดกำแพงวัดบ่แล้ว ย่านบ่ได้แจกงัวโยม แจกไปแล้ว50ตัว หมดเงินไป1.2 ล้านนะซื้องัวแจกโยมนี่ปีใหม่สิแจกอีก20ตัวไปจับฉลากเอา ทีนี้ ข่อยย่านไปทัวเด้ข่อยบ่อยากตาย เหมือนโยมทุกคนที่นั่งเนี่ย ยังห่วงเพราะยังทำอะไรไม่สมบูรณ์ไม่ครบ ตัณหาหักลูก เห็นบ่ สัปปะเลอเพิ่นมัดสามเปราะเปราะแรกผูกคอเปราะสองผูกแขนเปราะสามผูกเท้า มัดผีหลอกนี่มัด3.3เปราะ เปราะแรกปุตโตคีเว ปุตโตคีเวปุตโตคีเวผูกข้อปุ๊บ ผูกจองตรงข้อไว้ เปราะที่สอง ผูกแขน ภริยาหัตเถภริยาหัตเถภริยาหัตเถผูกปุ๊บ จองไว้ ผูกที่สามผูกที่ข้อเท้าทนังปาเททนังปาเททนังปาเทผูกปุ๊บ ผูกสามเปาะ เพิ่นมีปริศนาสอนอีหยัง ว่าคนตายนี่เจ้าอย่าห่วงเด้อ อย่าห่วงเหมือนกำลังผูกผีเอาไว้นี่สามเปาะสามจุดนี่ ปุตโตคีเว ทะนางปาเทภริยาหัตเถตัณหาหักลูก คือเสือกผูกคอ ผู้ตายห่วงลูก นี่โยมแม่คำเป็นหยังสิบ่ห่วง ห่วง ตัณหาหักลูกคือเสือกผูกคอ ตัณหาหักเมียคือปอผูกศอก ตัณหาหักทรัพย์สมบัติ ให้หน้าเลือกสวน เหมือนปอกสุกตีน สามปอก สอนให้อย่างโยมสอนคนอยู่นี่ อย่าได้ห่วงอะไรจนเกินไปมันสิตายตายแล้วมันสิบ่ขึ้นสวรรค์เด้ถ้าเราห่วงมาก ถ้ารู้ว่าเราจะหมดอายุนั้นรีบปล่อยฟ้าวปล่อยออกเมิด ไม่มีอะไรติดตามตัวเราไปได้ เขาไปถามข่อยว่ามหาน้อย เป็นหยังคือบ่เก็บเงิน เป็นหยังคือบ่ฝากธนาคารหลายๆเป็นหยังคือเอาไปเฮ็ดบุญหม่องนี่100,000หม่องนี่50,000หม่องนี่แสนเป็นหยังคือบ่เก็บเงิน เป็นหยังคือบ่เอาเงินแจกพี่น้องให้หมดหนี้ เป็นหยังคือบ่เก็บเงิน ทำไมจึงทำบุญ ก็เพราะว่า บุญคือสิ่งที่ตามตัวเราไปในภพหน้า ตายไปก็เอาไปนำบ่ได้เงินนั่นข่อยบอกคำนี้ผู้ใดถามข่อยว่ามหาคือบ่เก็บเงินบ่เก็บดอกโยม ข่อยบ่มีเมีย ข่อยบวชแต่น้อย ข่อยบ่มีลูกข่อยบวชแต่น้อย ข่อยบ่มีแนวห่วงจักข่อยสิเก็บเฮ็ดหยัง ตายไปก็เอาไปไม่ได้ สุดท้ายสิ่งที่ตามตัวเราไปได้คือบาปกับบุญ สี่คนหาม บ่แม่นให้เลขเด้ยกสี่นี่ ได้แล้วเด้อได้แล้วมหาน้อยให้เราสี่แล้วเด้อสี่แล้วเด้อ งวดก่อนมันมาอยู่งวดนี้มันก็สิมาอยู่ละวะว่า ตัณหาหักลูกอันนี้เว้าไปแล้วนี่แต่ว่าปริศนาที่ว่าสี่คนหาม สามเนี่ยยกจังสี่อีกแล้วเนาะยกจังสี่ดีกว่าเนาะเดี๋ยวยกจังสี่มันสิเป็นข่าวเนาะ สามคนแห่ สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนนี่พาไป สี่คนหามคืออย่างโยง แม่ขาวพ่อขาวแม่ลาย ถูกแห่แหนไปด้วยธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟคันขาดแนวใดแนวหนึ่งบ่ได้เป็นคนเด้ สี่อย่างนี้ต้องรวมกันเป็นคนหนึ่งคน สามคนแห่ คือถูกแห่ไปด้วย ความโลภความโกรธความหลง หรืออีกอย่างหนึ่งถูกแห่ไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตา บ่มีเวลาอธิบายเว่าสำนีไปแปลเองนะ หนึ่งคนนั่งแคร่คืออะไรโยมคือหยัง จิตใจของเฮาเป็นผู้บังคับว่าไปซ้ายไปขวาเด้อนี่ใจ สองคนพาไป คืออะไร บาปกับบุญ โหจักบาปบ่ โหจักบุญบ่ บาปเป็นโตจังไหน บ่ยานดอกบาป มันบ่ขี้สร้างสูบยาเพิ่นว่า บ่ยานดอกบาปบาปเป็นโตจังไหน บุญเป็นโตจังไหนโยม บาปเป็นตัวเป็นแบน บุญเป็นโตกลมๆเพิ่นว่า บาปเป็นตัวเป็นแบนเวลาเว้าคำว่าบาปนี่ปากมันแปรๆตัวบาปเพิ่นว่า บาปมันเลยเป็นตัวเป็นแบน บุญเป็นตัวกลมๆเวลาเว้าว่าบุญปากมันจูๆบุญเป็นตัวกลมๆเพิ่นว่า จริงๆแล้วบาปก็คือความทุกข์ใจบุญคือความสุขใจ สิ่งที่ตามตัวเราไปได้นั่นมี2 ใน 4คนหาม3คนแห่1คนนั่งแคร่2คนพาไป คือแนวพาไปคือบาปบุญ ท่านว่ามางานศพนั้นจึงให้ปลงชีวิตว่าชีวิตเรานั้นไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรแน่นอน จะเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นพระเป็นเณรเป็นเถรเป็นชีเป็นพระครูเป็นหลวงพ่อเป็นหลวงพี่เป็นมหา มหาหน่อยยังเสีย ไม่พ้นความตายไปได้ โยมทุกคนก็ไม่สามารถจะอาจล่วงพ้นซึ่งความตายไปได้ มางานศพให้นึกถึงซึ่งว่าเรานั้นจะต้องตาย ให้ปลงไหม มางานศพนั้นเพิ่นว่าให้ปลง ปลงว่าเจ้าของ ต้องตายอย่างแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับอีหยังโยม ขึ้นอยู่กับกรรม กรรมมีสองอย่างคือกรรมดีถ้าเห็นความดีมาหลายชดใช้ไม่ ใช้กรรมดี ให้หมดอันนั้นน่ะหมดบุญ กรรมชั่วทำมาเยอะ ยังไม่หมดกรรมชั่วต้องชดใช้กรรมชั่วให้หมด หมดบุญ เมื่อเว้นหมดกรรมถึงสิตาย แสดงว่านั่งอยู่เนี่ยยังมีกรรม ข่อยก็มีกรรม โยมทุกคนก็มีกรรม กรรมดีโยมกำลังรับกรรมดีจากของกรรมชั่วกำลังรับกรรมชั่วของตัวเองไม่มีใครหนีความชั่วไปได้เด้อ ศาลตัดสินคดีความ พ้น จาก คดีความพ้นจากการจองจำและโทษ พ้นก็พ้นไป แต่ว่ากฎแห่งกรรมจะไม่ยอมให้ใครพ้นโดยเด็ดขาดบ่มีไผพ้นกรรมเด้ พ้นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลมีเงินหลายใจตุบตับพ้นคดีความแต่ความเป็นความตายนี่มันเกิดขึ้นกับทุกคนและกรรมชั่วที่ทำกฎแห่งกรรมไม่อาจจะหลีกเว้น ระยะเวลาการแสดงธรรมพอสมควร30 นาทีพอดีพองามคอยล้อให้โยมมากเคาะธรรมาส บ่มีไผมากเคาะเลยกว่าสิได้ลงในจังสันเขาก็ลงเองกันละกันเนาะ เทศนาวสานีในการเป็นที่สุดลงแห่งการเทศนาแสดงธรรม พอสมควรแก่เวลาแห่งการแสดงธรรม ธรรมะในวันนี้ขอโยมนำไปจดไปจำไปพิจารณาไปนึกตามคำเทศคำสอนของพระ โยมจะได้ฟังเทศในงานศพนี่ไม่ได้ฟังง่ายๆถ้าไม่มีคนตาย ขันเจ้าม่นข่อยไปเทศเรื่องผีหลอกให้เจ้าฟังอยู่บ้านนี่มันก็บ่แม่นแนว เจ้านี่มีวาสนาได้ฟังเทศงานศพ ให้ภูมิใจว่าพระกำลังสอนให้เรารู้จักปรุงเด้อ ยกใส่หัวเจ้าของว่าสาธุ น้อมรับคำสอนครูบาอาจารย์ทุกรูปที่แสดงธรรม แม้ว่าพระครูท่านเทศ ท่านอธิบายยาวเพราะอยากให้โยมเข้าใจ แต่มหาน้อยนี่เป็นพระหนุ่มกว่าเล่าเลยเทศบ่โดนเอาแต่พอดีพองาม นะก็ขอให้ตั้งใจฟังพระครูเทศโยมก็ตั้งใจฟังอย่าคุยกันเด้อ เพิ่นแห่งเสียงเบาอยู่เพิ่นสู่หมู่เจ้าเมดดีบ่ได้ อาจารย์มหาน้อยเทศก็องค์เดียว ถ้าเราคุยกันพระก็สู้โยมไม่ได้เด้อ ขอโยมทุกคนทุกท่าน ได้น้อมจิตน้อมใจเอาบุญกุศลของเรา เป็นกัลปนาผลอุทิศไปให้คุณแม่คำชาภักดี หากว่าคุณแม่ณตอนนี้ดวงวิญญาณยังสับสนอลเวงว่าอยู่ตรงไหนยังไงให้แม่นี่รับทราบว่าลูกหลานรักและเป็นห่วง โยมทุกคนมาในงานคุณแม่ในวันนี้เยอะ คุณแม่ว่ามีวาสนาได้มาหาหน่อยมาเทศจริงๆข่อยบ่รับเทศง่ายๆข่อยเล่นโต คุณแม่มีบุญมากๆนะที่ได้พระมาเทศแสดงธรรม พระคุณเจ้าด้านหลังวันนี้เยอะมากๆคุณแม่เป็นคนมีบุญคุณแม่ดวงวิญญาณได้รับรู้รับทราบให้อนุโมทนาบุญในโตเจ้าของน้ำหากดวงวิญญาณเพิ่นอยู่นำเฮาตอนนี้ ขอโยมทุกคนทุกท่านที่มาฟังเทศน์ฟังธรรมหน้าเชิงตะกอนในงานศพ ให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยเช่นเดียวกัน ขอให้สุขีมั่นเสมอเครื่องมั่นใหม่ความทุกข์เจ็บยากหายโตหมู่เจ้าอย่าเหล่ามี สีพันใสหมู่เจ้าอย่าได้เศร้าให้ผุดพองเป็นย่องใหญ่ไปหรือมาทั้งใดอย่าสู่มีเว้นตอง อย่าสู่มีแนวของเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของให้ราบรื่นทั้งเงินหมื่นและเงินล้านให้ห่มเขาเจ้าผู้เดียว อย่าสู่มีแนวเสียวให้สมบูรณ์เต็มหน่วยขอให้เรื่อลือล้นกลัวไทบ้านผู้อื่นเขา สุขสำบายห่มเขาความทุกข์ใจให้ไหลผ่านความสำลั่นห่มมาตอนอันพ่อนข่อยนี้ให้แม่นจริง ขอเดชะพระไตรรัตน์เป็นฉัตรแก้วคุ้มให้แคล้วคลาดทุกข์พบสุขผองอานุภาพพระธรรมรัตน์ดังฉัตรทองช่วยปกป้องคุ้มกันพยันตรายอานุภาพสังฆรัตน์เฉกฉัตรโชค บันดาลโรคร้ายดับระงับหายร่มราชาพระบารมีที่เพลิดพรายขอบันดลบันดาลให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน อยู่เย็นยอดตลอดปีเทินเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
มอบอาจารย์พระครูเป็นประธานสวด